ผมอยากลงเล่นครับ มันเหมือนเราแบบล็อกอยู่ในกรงมาปล่อยตัวฟรีคือมันมีความสุขมากครับ สุโขทัยเป็นทีมบ้านเกิดของแม่ผม ผมจำได้ตอนเราตกชั้นนัดสุพรรณบุรี ผมร้องไห้เลยวันนั้น ผมอยากมีโอกาสติดทีมชาติชุดใหญ่วันหนึ่งหวังว่าจะพาไปบอลโลกได้ครับ สวัสดีครับ ผมลีออน เจมส์อายุ 21 เป็นกองกลางให้ทีมชาติไทย U23 ครับ ผมเป็นคนไทยแท้ครับ 100% เกิดและโตที่อังกฤษครับผม
ช่วงตอนเด็กเนี่ยลีออนเริ่มเล่นฟุตบอลได้ยังไงครับ
ผมเริ่มประมาณ 4 ขวบครับ ตอนตั้งแต่ผมเป็นเด็กผมก็ชอบเล่นกับลูกบอล ครับผมแล้ววันหนึ่ง รู้สึกว่าพ่อจะไปทำงาน แล้วผมก็อยู่บ้านกับแม่ แม่ก็พาไปสวนนะครับในหมู่บ้านเรา แล้วแบบเหมือนมีทีมซ้อมอยู่อะครับ ทีมหมู่บ้านเขาจะเรียกว่า Sunday League จะเป็นลีกแบบหมู่บ้าน แล้วแบบ ผมก็ไปเตะบอลเล่นกับแม่ แล้วทีมก็บอกว่าชวนไปซ้อม แล้วผมก็ไปซ้อมแล้วเขาก็แบบเหมือนติดใจครับ เขาก็ชวนจอยทีมนี้เลย แล้วเขาก็แบบโตกว่าผม 2 ปีด้วยตอนนั้น แต่ว่าผมก็เล่นกับทีมนั้นไปเลยครับ ชื่อทีม Coventry Jaguar ครับ
Academy ของเลสเตอร์ลีออนเข้าไปอยู่ในนั้นได้ยังไง
ก็ พอเล่นกับทีม Coventry Jaguar นี่มาสักพักหนึ่ง ก็จะมีพวกทัวร์นาเมนต์พวกรายการอะไรแข่งแบบ แข่งเพื่อสนุกสนานนะครับ แล้วมีอยู่ครั้งหนึ่งผมยิงได้ประมาณ 6 ลูกครับ นัดหนึ่ง แล้วแบบมีแมวมอง Coventry มาคุยกับพ่อแล้วแบบมาถามผมว่าสนใจไปซ้อมไหม ผมก็ไปซ้อมกับ Coventry ครับตอนนั้น แล้วพอไปซ้อมกับ Coventry Birmingham และ Leicester ก็ ติดต่อมาครับผมก็ซ้อมอยู่ 3 ทีมเลยครับช่วงนั้น แล้วสุดท้ายผมก็ต้องเลือกทีมหนึ่งก็เลือก Leicester เพราะว่าเพื่อนที่ Leicester เยอะครับ แล้วเขาซ้อมสนุกกว่า ผมอยู่กับ Leicester มา 12 ปีครับ
พอจำ moment ที่ดีที่สุดได้ไหมช่วงที่อยู่กับ Academy ของเลสเตอร์
moment ที่ดีที่สุดก็มีหลาย moment นะครับ แต่ว่าที่ดีที่สุดก็น่าจะ รับ scholarship มันจะเป็นหมวก scholarship อะครับ ในสนาม King Power ตอน Leicester แข่งอยู่ครับ ตอนชุดใหญ่แข่งอยู่พักครึ่ง มันจะเป็นสัญญากึ่งอาชีพครับ แล้วผมก็เป็นคนไทยคนแรกที่ รับสัญญานี้มาได้ครับ
ทำไมลีออนถึงไม่ได้อยู่ต่อกับเลสเตอร์ตอนนั้น
ตอนนั้นเขายื่นสัญญามาครับ ตอนนั้นสัญญา scholarship 2 ปี ก็U17และ U18 แล้วเขาตอนผมหมดสัญญาเขาก็ยื่นมาอีกปีหนึ่ง แต่ด้วยสถานการณ์ทีมตอนนั้นก็ถ้าผมต่อก็จะไปเล่น U23 ครับ แล้ว U23 ตอนนั้นโค้ชชุดใหญ่ก็โคลดพูเอลครับ เขาก็ เหมือนไม่กล้าใช้เด็กครับ U23 ก็เลยมีประมาณ 8 นักเตะจากชุดใหญ่ลงมาเล่น U23 พวกรุ่นพี่ผมก็ คือไม่ได้เล่นเลยครับทั้งฤดูกาลใช่ได้เล่นไม่กี่คนครับ เพราะว่านักเตะชุดใหญ่มาเล่นประมาณ 8 คน แล้วผมก็คุยกับพ่อคุยกับครอบครัวก็บอกว่า ผมอยากได้ลงเล่นปีหน้า ผมก็เลย จะขอปฏิเสธแล้วไปหาทีมอื่น ไม่ว่าจะลีกไหนจะแชมเปี้ยนชิพลีกหนึ่งหรืออะไร
แล้วตอนนั้นมี offer จากทีมที่นู่นมาไหม
มีครับ ตอนนั้นผมก็ตัดสินใจเซ็นกับเอเย่นครั้งแรก ตอนนั้นก็ Pre-season ใช่ Pre-season แล้วก็มีทีมติดต่อ เพราะว่าผมก็ เล่นดีใน FA ครับที่ผมเล่นครับ มีทีมจากพวก Championship League หนึ่งติดต่อมาครับ แล้ว เอเย่นคนนี้ก็ พูดสั้นๆก็หลอกผมกับพ่อครับ แล้วมันเวลามันก็หมดแล้วครับ แล้วทุกทีมก็เหมือน จัดผู้เล่นหมดแล้ว แล้ว ฤดูกาลก็จะเริ่มแล้วครับ ผมก็ตอนนั้นตัดสินใจมาเก็บความฟิตที่เมืองไทยครับผม ตอนนั้น
แล้วตอนที่มาเรียกความฟิตที่เมืองไทยนี่คือเขาเสนอ offer มาหรือว่าลีออนเลือกที่จะเข้ามาแบบทดลองซ้อมเอง
ไม่ครับ ตอนนั้นคือ จะ แค่จะมาฟื้นฟูร่างกายเก็บความฟิตจริงๆครับ แค่ มาซ้อมมาอะไรแล้วตั้งใจจะกลับไปนู่นครับ จะกลับไปอังกฤษ ผมมาซ้อมกับ Army United
แล้วดีลของราชบุรีมันเกิดขึ้นได้ไงตอนนั้น
ตอนผมมาซ้อม ตอนนั้นผมก็ติดแคมป์ U19 ครับ แล้วคือก็มี offer มาใช่ครับใช่ทีมชาติ U19 ตอนผมกลับมาซ้อม แล้วก็มีหลาย offer มาเลยครับ หลาย offer มาแล้วผมก็ ตอนนั้นผมก็ตัดสินใจอยู่ครับ แล้วแบบผมตัดสินใจเซ็นกับราชบุรี เพราะว่าตอนนั้นก็เขาก็เป็นทีม mid table อะครับแบบ ไม่ได้ใช่กลางตารางครับกลางตาราง แล้วผมก็แบบก็มีทีมใหญ่ๆติดต่อมา แต่ว่าผมก็ตัดสินใจอยู่กับราชบุรี เพราะว่าใช่เป็นกลางตารางครับแล้วอาจจะมีโอกาสเล่นได้มากกว่าทีมใหญ่ๆครับผม
ความแตกต่างจากที่เล่นกับอังกฤษมากับฟุตบอลไทยก่อนตอนนั้นเป็นยังไง
ความแตกต่างก็ ทุกอย่างเลยครับคือผมย้ายมาจาก ข้ามโลกอะครับคือ เรื่องอากาศ สภาพแวดล้อมแบบ การใช้ชีวิตทุกอย่างสไตล์บอล ทุกอย่างเลยครับผมใช้เวลาปรับตัวนานมากแล้วแบบ ผมก็ไม่เคยเล่นบอลอาชีพมาก่อนเพราะว่าผมมาจาก U18 ที่อังกฤษแล้วมาเล่นบอลชุดใหญ่เลยมันก็ โอเคคนอื่นอาจจะคิดว่าโอ้บอลอังกฤษ U18 ก็ดีกว่าบอลชุดใหญ่ไทยอยู่แล้วแต่ว่ามันไม่ใช่ครับคือแบบ มันก็ยากสำหรับผมด้วยเพราะว่าผมก็ยังเป็นเด็กอยู่ใช่ครับ
แล้วเป็นไงกับฤดูกาลแรกกับลาดลี
ช่วงแรกๆก็ใช้เวลาปรับตัวนานนานพอสมควรแล้วพอผมปรับตัวได้ครับก็เจอโควิดลีกก็หยุดไปประมาณ5-6เดือนแล้วหลังจากโควิดหยุดมาผมก็กลับมาแล้วกลับมาซ้อมได้ดีครับผมก็เริ่มปรับตัวได้แล้วครับแต่ว่าก็ ไม่ได้รับโอกาสลงเล่นครับผมก็ ต่อจากนั้นก็ตัดสินใจแยกย้ายครับผม
นั่นคือเหตุผลที่ทำให้ย้ายไปอยู่สุโขทัย
ผมอยากลงเล่นครับอยากลงเล่น แล้วตอนนั้นก็คือแบบเป็น เลกสองใช่ของฤดูกาลนั้นแล้วเขาก็ติดต่อมาผมก็เขาก็บอกว่า เขาก็อยากใช้ครับอยากใช้ผมก็อยากเล่นอยู่แล้วครับครับผม
พอได้ย้ายไปสุโขทัยนี่ มีโอกาสลงเล่นเยอะขึ้น แล้วลีออนคิดว่าผลงานตอนนั้นอะของตัวเองในช่วงแรกกับสุโขทัยเป็นยังไงบ้าง
ตอนนั้น สภาพร่างกายผมก็ไม่ได้ดีครับเพราะว่าประมาณปีหนึ่งผมไม่ได้เล่นเลยครับ ใช่ได้แต่ซ้อมแต่ว่า ผมก็ได้รับโอกาส โค้ชก็แบบ ให้โอกาสผมลงเล่นแล้วแบบ มันเหมือนเรามั่นใจขึ้นเยอะครับ มันเหมือนเราแบบล็อก อยู่ในกรงมา ปีหนึ่งแล้วแบบปล่อยตัวฟรีคือมันมีความสุขมากครับที่สุโขทัยผมก็แข่งเล่นไป16นัดมั้งครับ ยิงได้ประตูหนึ่งแล้ว แต่ว่าเราตกชั้นครับผม
พอตัวเองตกชั้นอ่ะมันมีความรู้สึกที่แบบท้อแท้หรืออะไรไหมหรือว่า รู้สึกของความรู้สึกของลีออนเจมส์กับทีมตอนนั้นอ่ะเป็นยังไงบ้าง
ตอนนั้นทีม ก็เครียดกันทุกคนแหละครับแต่ว่า สำหรับผมมันจะมี อาจจะ feeling แตกต่างกับกว่าคนอื่นครับผมเพราะว่าสุโขทัยคือ เป็นทีมแบบบ้านเกิดของแม่ผม และทุกปีตอนผมอยู่อังกฤษผมจะมาเที่ยวสุโขทัยครับมาอยู่กับครอบครัว ผมก็รักสุโขทัยรักแฟนบอลทุกคนครับมันก็เจ็บ <laughs> จะเจ็บมากกว่าคนอื่นหน่อยครับ
พอตัวเองลงไปทีสองปุ๊บ เป็นยังไงบ้างพอได้เล่นกับทีสอง ลีออนรู้สึกว่ามันแตกต่างกับทีหนึ่งมากน้อยแค่ไหนตอนที่ลีออนลงไปเล่นทีสอง
คือตอนนั้นก็มีทีมติดต่อจากทีหนึ่งแต่ว่าผมก็ตัดสินใจอยู่ทีสองเพราะว่าผมก็อยากลงเล่นต่อเนื่องครับอันนั้นมันเป็นเป้าหมายหนึ่งที่ผมย้ายมาไทยก็คืออยากลงเล่นต่อเนื่องเป็นตัวจริงต่อเนื่อง แล้วพอได้ลงเล่นแล้วมันก็ standard ทีสองคุณภาพทีสองคุณภาพนักเตะก็ดีครับมันดีแต่ว่าความแตกต่างก็ อาจจะเป็น สนามจะเป็นพวก ไม่มี VAR แต่ว่าผมก็เชื่อแบบนักเตะทีสองก็ดีกันหมดครับ
รู้สึกยังไงบ้างพอตัวเองสามารถพาทีมบ้านเกิดของตัวเอง เลื่อนชั้นกลับมาภายใน1 ปี
วันนั้นคือแบบ คือดีใจมากครับผมจำได้ตอนเราตกชั้นนัดสุพรรณบุรีผมร้องไห้เลยวันนั้นคือเสียใจมาก แล้ววันที่เราเลื่อนชั้นแข่งกับอยุธยาผมก็ร้องไห้แต่ว่ามันแตกต่างกันมากเพราะว่าเป็นแบบเราดีใจมากครับแล้วคือแบบมันเหมือน คือเราตกชั้นมาแล้วแบบพาทีมขึ้นชั้นนะคือแบบมัน คือภูมิใจอะครับภูมิใจ
พอได้เลื่อนชั้นก็มี offer มาอีกจากหลายๆทีมไหมหรือว่าตอนนั้น มีทีมเดียวหรือว่าลีออนมีหลาย option ที่จะเลือกไปเล่นกับทีมใหญ่แล้วลีออนทำไมถึงยังเลือก mid-table เหมือนเดิม
มีหลาย offer ครับ จากทั้งทีมใหญ่ทีมกลางตารางและ ทีมเล็กทีม ไทยๆครับแต่ว่า ตอนนั้นฤดูกาลนั้นผมได้เล่นต่อเนื่องแล้วแบบผมรู้สึกดีรู้สึกมั่นใจทุกอย่างแล้วแบบ รู้ว่าต้องพัฒนาตัวเองขึ้นมากกว่านี้แล้ว สิ่งที่จะทำให้ผมพัฒนาก็คือการที่ลงเล่นต่อเนื่องอีกฤดูกาลหนึ่งก็ ผมก็ตัดสินใจเลือกหนองบัวครับผม
วันเฉลิมผ่านเข้ามาไหลคือออนเจมแล้วซัดไกลลูกนี้โอ้โหหลุดออกไปครับ
โอกาสในปีนี้กับหนองบัวลีออนได้ลงเป็นตัวจริงเยอะมากแต่ว่าเหมือนตอนเนี้ยทีมไม่ค่อยดีเท่าไหร่เกิดอะไรขึ้นกับหนองบัวในซีซั่นนี้
เป็นผมว่ามันเป็นวิธีฟุตบอลนะครับคือฟุตบอลมันรวมหลายๆอย่างเรื่อง ดวงครับ คือหลายๆนัดเราก็ทำได้ดีมากครับเล่นได้ดีแต่ว่าแบบยิงไม่เข้าครับลาเสียประตูก็แบบลูกแฉลบหรืออะไรคือดวงเราไม่ดีจริงๆครับฤดูกาลนี้
โดฮาคัพล่าสุดเลยที่ลีออนได้มีโอกาสได้ลงเล่น 3 นัดเป็นยังไงบ้าง เพื่อนร่วมทีมกับโค้ช performance ของตัวเอง
ส่วนตัวก็พอใจนะครับ แต่ว่า ผมก็รู้ standard ของตัวเอง ว่าต้องทำได้ดีกว่านี้ครับผม ผลงานทีมเราในโดฮาครับก็ดีนะครับ ไม่มีเวลาซ้อมด้วยกันเยอะ แต่ว่าเราก็เชื่อฟังแท็กติกของโค้ชหลักครับ และทุกคนก็ทำได้ดีมากครับ
ก็ผลงานส่วนตัวของลีออนนะได้รับคำชมจากแฟนบอลมากลีออนคิดว่าผลงานส่วนตัวของตัวเองเป็นยังไง
ส่วนตัวก็พอใจครับ แต่ว่าผมรู้ standard ตัวเอง ผมรู้ว่าต้องทำได้ดีกว่านี้ครับ แต่ว่าผมก็สู้เต็มที่แล้วครับ
ลีออนตั้งเป้าหมายว่าไงในซีเกมที่กำลังจะมาถึงหรือว่าในทัวร์นาเมนต์ต่อๆไป ยาวไปถึงโอลิมปิก
ช่วงนี้ผมก็ไม่ได้มองถึงโอลิมปิกครับ ผมก็โฟกัสแต่ซีเกมครับ ผมก็ เป้าหมายก็คือแชมป์อย่างเดียวครับผม แชมป์อย่างเดียว ครับผม
เป้าหมายสูงสุดกับทีมชาติไทยของตัวลีออนเจมส์คืออะไรครับ
ก็ผมอยากมีโอกาสติดทีมชาติชุดใหญ่ครับผม แล้ววันหนึ่งก็หวังว่าจะพาไปบอลโลกได้ครับ